ผมเป็นโค้ชสอนออนไลน์นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวก็ขายออนไลน์เองด้วยนะครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาคือเพราะเราสาเหตุก็เพราะเราอยู่หน้าคอมเยอะนะครับ วันหนึ่งก็สิบกว่าชั่วโมงนะครับ จ้องอยู่กับคอมอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วอาการที่เป็นก็คือว่า ตาข้างซ้ายเนี่ย จะมัวตรงกลางครับ ข้างขวาปกตินะ แต่ <coughs> ข้างซ้ายมันจะมัวตรงกลาง ทีนี้พอมัวตรงกลางแล้วเนี่ยครับ การมองเห็น คือนอกจากมัวตรงกลางแล้วมันไม่เท่ากันด้วย
อ๋อซ้ายขวาไม่เท่ากัน
คือ ซ้ายนะครับ ถ้าดูคนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเอาปิดตาข้างขวามองข้างซ้ายมองคนอยู่ตรงนี้ พอ หันข้างปิดซ้ายมองขวานะครับ คนจะขยับไปอีก
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันก็เขาเรียกสายตาเอียงใช่ไหม
มีปัญหาเรื่องการมองเลย อืม
แล้วก็มองเสาหรือมองอะไรที่เป็นเส้นตรงอ่ะถ้าปิดตาข้างหนึ่งมองนะครับ ไอ้ตรงที่มันมัวมันจะเบี้ยว นะครับ เสามันจะเบี้ยวไปตามที่มองโอ้เราก็กลัวว่าเฮ้ยตาเราจะมีปัญหาตาจะบอดหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
ใช่
นี่คืออาการที่เริ่มต้นที่ มองหาสินค้าเพื่อมาดูแลดวงตานะครับ เพราะว่าผมก็เลย หาตัวนี้มาทานแล้วเพื่อก็ได้ทานดีคอนแทคนี่แหละนะครับ
อืม ค่ะ
พอได้ทานดีคอนแทคปรากฏว่า สัปดาห์แรกก็เห็นผลเลยว่าไอการที่คือ ไอตรงที่มันมัวมัวมันเริ่มจางลง มันเริ่มแคบลงไอตัววงกว้างๆเนี่ยมัวสมมุติว่ามันมัวเท่านี้
ค่ะ
นะครับมันก็แคบลง
จะแคบลง
แล้วก็จางลงด้วยโอ้ดีใจมากเลย
อืม
แล้วผมก็ทานต่อนะครับ จนคือคือก่อนที่จะ มาเจอดีคอนแทคข้างขวามันเริ่ม
แย่ลง
แย่ตามแล้วนะครับ ผมแล้วโอ้นะครับ ข้างซ้ายขวาข้างขวามันจะเริ่มเป็นอีก ก็เลยพอได้ตรงเนี้ย พอทานหนึ่งสัปดาห์ข้างขวาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้ว
<laughs> โอ้
นะครับ แต่ข้างซ้ายยังมีปัญหาอยู่ จนทานไปได้เดือนกว่าๆนะครับ เริ่มอาการเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ
อืม
เวลาปิดตามองสองข้าง มันเริ่มเท่ากันละ
ค่ะ
นะครับ
งั้นไอ้ตัวตัวตัวดีคอนแทคตัวนี้ใช่ไหมคะตอนตอนที่ทานนี่ทานยังไงคะกี่เม็ดคะเวลาทานนะคะ
ครับ ใช่ ทาน ที่ผมทานนะครับ ก็ทานเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดตามที่ตามที่
ที่แนะนำมาเลย
คนขายเขาแนะนำเลยนะครับ
อืม
ก็คือเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดหลังอาหาร ก็ทานต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ก็ เขาบอกให้ทานต่อเนื่องเดือนหนึ่งจริงๆเห็นตั้งแต่สัปดาห์แล้วแต่แต่ผมใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนมันถึงจะเป็นปกตินะครับทุกวันนี้ครับ
ถือว่าเร็วนะคะเห็นผลค่อนข้างเร็ว
ทุกวันนี้ก็ ใช้ชีวิตได้เหมือนคนมีตาดีๆปกติแล้วนะครับก็ส่วนคนที่ยังไม่มีปัญหาผมว่าซื้อไปทานวันละเม็ดเพื่อบำรุงดวงตาไม่ให้มันมันเสื่อม
ค่ะ อืม ใช่
นะครับ ไม่ให้มันเป็นเหมือนคนที่มีปัญหา เพราะว่าพอพอมันมีปัญหาแล้วมันแก้ยากนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องดวงตาแล้วนะครับดีคอนแทคแก้ให้ท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าดวงตาเราเริ่มเสื่อมเริ่มล้านะครับ นึกถึงดีคอนแทคนะครับ เพราะว่าเจอมากับตัวเองทานด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
ประทับใจมาก
ดีคอนแทคผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงดวงตา เมื่อชีวิตติดจอทั้งวันอาจจะมีอาการแสบตา ตาพร่ามัว ถึงเวลาให้ดีคอนแทคดูแลเพื่อสุขภาพตาที่ดี ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งจะทำให้ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการสายตาสั้นเทียม สายตาสั้น สายตายาว ผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานๆ ตาแห้ง จอประสาทตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน ใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน คนที่ขับรถเป็นเวลานานๆ ผู้สูงอายุสายตาฝ้าฟาง ตามัว ผู้ที่เป็นวุ้นในตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน ผู้ที่มีความดันลูกตาสูง ผู้ที่มีปัญหาจอประสาทตาเสื่อม ดูแลสุขภาพตาเพื่อตาที่ดีด้วยดีคอนแทค